นักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและสหมงคลเทเลวิชั่นเสนอ
รอบๆตัวเรานั้นมีอะไรมากมายเหลือเกินจะนับกันก็กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามัวมัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ
อาหารเช้าเบรคฟาสต์ในวันนี้นี่ขนมปังไข่ดาวไส้กรอกเออ แต่ว่า ขาดนมนมสักแก้วดีกว่าจะได้แบบโปรตีนเยอะๆ
เฮ้ยเฮ้ยเงียบๆนะครับขอแกล้งพี่โยกเยกนิดนึง นี่ นี่ครับ
เมื่อโปรตีนมาเราก็จะเริ่มรับประทานกันนะฮะมีนมมีไข่ดาวมีไส้กรอกแล้วก็มี ขนมปังขนมปังหายไปไหน เมื่อกี้เราถือมาแล้วนี่หว่า หรือว่าลืม เดินไปดูกัน
อีกสักรอบนึงนะครับ
มันก็ไม่มีนะไข่ดาวไส้กรอกขนมปังอ้าวมาแล้วเออนม อ้าวมีขนมปังแต่นมหาย พอจะรู้แล้วว่าเป็นใคร แพทริก อืม เงียบไม่มีเสียงตอบรับ แพทริก อยู่ไหน ได้เอ๋
เฮ้ย พี่โยกเยก
แหม
อุ้ยโดนจับได้ซะแล้วอ่ะ
ทำเป็นเล่นซ่อนแอบขึ้นมาเลย
โอ้ย
โอ้โห ระวังระวังเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
นี่ครับคืนแล้วก็ได้
นี่ ปล่อยให้พี่หาแทบตายนะ นั่งนะ
วันนี้คู่หูทดลองวิทย์ขอนำเสนอวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องในครัว แต่จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
อ่านี่น้องแพทริก
ว้าว
อาหารอีกชุดหนึ่งจะได้ไม่ต้องมาแย่งพี่ทาน
พี่โยเย่ครับ
ครับ
พี่โยเย่กินขนมปังอ่ะกินอย่างนี้เหรอครับ อืม
ครับขนมปัง
ธรรมดาจังเลยนะครับเนี่ยพี่โยเย่
อ้าวน้องแพทริกน้องแพทริกจะเอาเป็นเอาเป็นแยมผลไม้หรือว่าจะเอาเป็นน้ำผึ้งมาทาไหมพี่มีบ้านพี่มีทุกอย่างนะครับ
โหครับแพทไม่ได้หมายความอย่างนั้นครับ แพทหมายความว่า แพทเนี่ยสามารถที่จะทำขนมปังเนี่ยที่ขาวๆอย่างเงี้ยให้มีลวดลายน่ารักน่ารักศิลปะอาร์ตอาร์ตลงไปได้ในนี้เลยครับในนี้เลย
โอ้
in here
โอ้โห art art นี่น้องแพทครับเราจะเอาสีมาระบายตรงขนมปังแล้วทานไม่ได้ครับมันอันตราย
แพทยังไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยครับพี่โยเย่แพทเนี่ยสามารถทำให้มีลวดลายสวยๆน่ารักน่ารักลงไปในนี้ได้และก็สามารถที่จะกินได้ด้วยและที่สำคัญนะครับได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
อืม โอ้จริงเหรอ
ใช่แล้ว
กินแล้วมีประโยชน์เลย ไอ้ลายๆเนี่ยนะ
แน่นอน ใช่แล้ว
โอ้โหใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ตัดให้
การทดลองศิลปะขนมปัง อุปกรณ์ของเราก็จะมีไข่ไก่กรวยขวดซอสเปล่าและขนมปังเมื่ออุปกรณ์ครบแล้วเราก็ไปทำการทดลองกันได้เลย
เริ่มเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวครับต่อเข้าไปอย่างนี้
พี่บอกนะครับ อ่า
เอาแต่ไข่ขาวลงไปก่อนปึ๊บ
อ่าอุ้ยได้ไข่แดงแล้วอ่ะน้องแพท
หืมสุดยอดมากๆเลยเสร็จแล้วเราก็เอาไข่แดงเข้ามาไว้ในนี้ครับพี่เย่ ปึ๊บนี่หนึ่งฟอง
อื ม
เอาเปลือกเก็บไว้อีกสักฟองนึงนะครับพี่เย่เราจะได้ทำเยอะๆ
ฟองเดือดครับ
ฟองเดียวอาจจะน้อยไปน้องแพทริกเลยใช้ไข่สองฟองและเมื่อแยกไข่แดงเสร็จแล้วเราก็นำไข่แดงที่ได้มาตีให้เข้ากันหลังจากนั้นก็นำไปใส่ขวดซอสเปล่าที่เตรียมไว้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวอย่างละขวดจากนั้นเราก็มาทำลวดลายบนขนมปังกันได้เลย
ต่อมานะครับแพทคิดว่าแพทเอารูปอะไรดีนะเอาง่ายๆก่อนเอาสักพระอาทิตย์แล้วกัน
อ่าน้องแพทเขียนก่อน
แพทจะทำให้ดูดูกันครับพี่ยกยี่
อ่า เขียนตาเลยไหมจะได้น่ารักน่ารัก
อือฮึเขียนตานิดนึงตื้อ
ยิ้มนิดนึงยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม
ตื้อนี่ยิ้มเลย
อื
มีจมูกด้วยนิดนึงจึ๊บ
ม อ่า
เรียบร้อยครับต่อมาเราก็ใช้ไข่ขาวละเลงให้ทั่วเลย
ตกแต่ง
เพื่อประโยชน์
แล้วเราก็นำไข่ขาวมาตกแต่งให้สวยงามและเพื่อเพิ่มคุณประโยชน์แม่แต่ว่ารูปร่างหน้าตาพระอาทิตย์ของน้องแพทริกดูแปลกๆนะครับ
นี่อะไรเนี่ยนี่มันพระอาทิตย์จริงๆอ่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรรูปไม่ต้องสวยก็ได้เราเน้นคุณภาพก่อน
อ๋อเน้นคุณภาพแหม เน้นเยอะใช่ไหมดูพี่ครับดูพี่นี่
ครับผมได้ครับ
พี่เห็นมีพระอาทิตย์แล้วเนี่ยมันก็ต้องเอ่อมันต้องควบคู่ไปกับดาวพี่ขอวาดรูปดาวดีกว่านะ
เอาละครับมาดูดาวของพี่ยกเยกกันบ้างโอ้โหเริ่มต้นดีมากเอ้าแต่ทำไมเริ่มเบี้ยวแล้วล่ะครับเนี่ยหลังจากนั้นก็นำไข่ขาวมาตกแต่งออกมาหน้าตาดูเออผมไม่ขอบรรยายดีกว่าครับ
อ่ะเสร็จแล้ว
โอ้
เราก็
เข้าเตาอบอบอบ
เข้าเตาอบอ่า
ใช่ครับ
อ่าเสร็จแล้ว
นี่ พร้อมแล้วอย่างนี้
เราก็เปิดเตา
ขนมปังใส่เข้าไปเลย
แล้วใส่เข้าไป แล้วก็ปิด
ปี
เปิดไว้หนึ่งนาที
ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการอบแล้วในขั้นตอนนี้น้องๆอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับไม่เช่นนั้นจะทำให้ขนมปังไม่ได้และเมื่ออบเสร็จแล้วเราก็นำมาจัดใส่จานเตรียมรับประทานได้เลยแต่รู้สึกว่ารูปบนขนมปังของสองคนออกจะแปลกไปซะหน่อยนะครับเนี่ย
นี่เสร็จแล้วครับขนมปังของเรา ดูของพี่นี่เป็นศิลปะรูปคล้ายจะเหมือนดาว
ของแพทก็เหมือนกันครับเป็นศิลปะที่คล้ายๆจะเหมือนพระอาทิตย์
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
เราเน้นคุณภาพ
มีคุณค่าทางอาหารเหมือนกันนะครับ
ที่สำคัญอร่อยด้วย
ว่าแล้วทานกันเลยดีกว่าไหม
ใช่แล้วเฮ้ย
ถึงศิลปะจะคล้ายศิลปะแต่ก็อร่อยได้คุณค่าแถมได้คะแนนความตั้งใจเต็มสิบไปเลยเอาละครับทีนี้เรามาดูในแบบที่สวยงามกันบ้างโอ้โหออกมาน่าทานจริงๆเลยนะครับและที่ขนมปังมีลวดลายสวยงามแบบนี้นั้นก็เป็นเพราะว่าไข่แดงและไข่ขาวเป็นอาหารประเภทโปรตีนซึ่งโปรตีนมีคุณสมบัติคือเมื่อได้รับความร้อนจะแข็งตัวและสุกดังนั้นเมื่อไข่แดงและไข่ขาวที่เราทำลวดลายลงบนขนมปังได้รับความร้อนจากเตาอบจึงทำให้ไข่แดงและไข่ขาวแข็งตัวและสุกโดยไข่แดงจะมีสีเหลืองสวยส่วนไข่ขาวจากที่เคยใสๆก็จะกลายเป็นสีขาวนั่นเอง
พี่โยเย่ครับ พี่โยเย่กับเพิ่งกินอาหารเช้าหมดไปนะครับเนี่ย แล้วโอ้โหพี่โยเย่ นี่กินอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
น้องแพทริกครับเนี่ยมันฝรั่งเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากนะนี่พี่กินทุกวันเลยนะครับเนี่ยน้องแพทริกเอาหน่อยไหมนี่กินยิ่งมันเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
โอ้โห มันฝรั่งทอดใช่ไหมครับเนี่ยอือหือ
นะครับ
พี่โยเย่ครับรู้ไหมครับว่าถ้าเรากินของทอดทุกวันน่ะ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
ยังไงครับ
ก็ถ้าเรากินวันละนิดละหน่อยเนี่ยหรือไม่กินเลยก็ได้จะดีแต่ว่าถ้าเรากินทุกวันเนี่ย ของทอดเนี่ยจะมีไขมันเยอะใช่ไหมครับ
นะครับ
ไขมันเนี่ยก็จะไปอุดตันในเส้นเลือดถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆแล้วก็จะก่อให้เกิดโรคอ้วนด้วยพี่เย่ไม่อยากอ้วนใช่ไหมครับ
โอ้โห
แล้วก็พอเกิดโรคอ้วนเนี่ยก็จะตามมาอีกหลายๆอย่างเลยเช่นโรคความดันโลหิตโรคอ้วนโรคเบาหวาน
โอ้โห พอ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 แล้วครับพอแล้วครับโอ้ยน้องแพทริกพี่กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ
พี่โยเย่ครับแต่ถ้าเรารู้วิธีการปรุงอาหารให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพเนี่ย
ครับ
เช่นเปลี่ยนจากการทอดเป็นการนึ่งหรือการอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะครับ
จากมันฝรั่งทอดเนี่ยไปเป็นมันฝรั่งนึ่งเนี่ยมันมันดูแปลกๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมันฝรั่งอบแห้งอย่างเงี้ย อันนี้น่าสนใจอ่า
เออ งั้นเรามาทำมันฝรั่งอบกันดีไหมครับพี่โยเย่
ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้
เยี่ยมเลย
ของโปรดอยู่แล้ว